สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีลย่าวันเนยค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ สามีทำหน้าอกให้ใหญ่ค่ะนะคะ คงจะให้กินยาหน้าอกใหญ่นะคะ ที่พี่เพนผิวขาวอ่ะ เพราะว่าเป็นลูกสาวชมพู่อารยา ชมพู่อารยาเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะ และอย่างหนึ่งคุณพ่อของพี่เพนก็ เป็นคนญี่ปุ่น ลูกครึ่งญี่ปุ่นไต้หวันด้วยอะค่ะ นะคะ คือเป็นคนขาวตามกรรมพันธุ์พยายามตากแดดให้ดำแล้วแต่ว่าอาบน้ำด้วยสบู่ผิวขาวหรือครีมอาบน้ำผิวขาวก็จะกลับมาขาวเหมือนเดิมอะค่ะ ไม่ได้ฉีดสีผิวนะคะ ถามว่ากินยาปรับผิวขาวไหม เคยกินค่ะ นะคะ เคยกิน แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้กินนะคะ ทานแต่วิตามินซีอย่างเดียวอะค่ะนะคะ พี่เพนไม่ได้ไปลอยกระทงนะคะ ไม่ได้ไปลอยกระทงค่ะ ปีนี้ไม่ลอยกระทงค่ะ สวัสดีค่ะ